ใช่รถก็คือขาว
กินยัง นี่นี่นี่
ตอนนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้ซุปหน่อไม้เอ้ยหมกหน่อไม้
หมก
หมกหน่อไม้ ร้อน
อุ้ย อันนี้อร่อย
อืม ไม่เผ็ด มีผักแพรวนะ
แม่ผักแผว
อืม
ไม่เป็น
อันนี้ผักกาดหิน
ตักไป ก็ไม่เอาดิ
ซุปมะเขือ ต้มฟักเราไปไหนวะเราตักต้มฟักแล้ว เห็นปะเห็นชามต้มฟักปะ อยู่นี่เออเอามาให้หน่อย
ไอ้กินไม่ได้กินกับข้าวกินเปล่าๆ
อืมกินกับผัก
อันนี้ผักอะไรเนี่ย
ผักกาดหิน
ผักกาดหินโอ้ยอันนี้ทำกิมจิ
อืม ผักกาดกิมจิ
สุกจ้า
เอาไหม
สุกจ้า
ยังไม่ได้ชิมเลย
โอเคกินมั้ง
บอกเลยค่ะว่าออมไม่มี
นี่ของใครอ่ะ ของใคร
ของบีมหนูไม่ของออม หนูไม่ได้ชิม
พอดีแล้วอร่อย
บอกเลยว่าออมไม่มีเนาะถูกพันนะป้าว่ะ
มากินดิ มียำนั่นยำ หมูยอ
พี่ว่ารู้ป่ะเมื่อกี้เขาบอกอะไรว่า
แกะ
อย่าลืมนะออม
เกกินมั้ง มันลืมแก้วป่ะลูก ดูเขามอง
ยำแบ่งจ้า ออมเปิดพัดลมให้หน่อย ได้จ้างั้นข้าวเถื่อนี้ก่อน
กินขนมข้าวไม่กินนะกินขนมนะ
ชอบ
เบื่อข้าว
ดูกระเจียว <laughs> เอาหมวกออกค่ะ
มา ไอบีมาไป
ดูกระเจียว
ไปแลกแบงค์ร้อยมาดิ เอานี้ไปด้วย แล้วก็ฝากไว้ที่ชูเลยบีม
กินอะไรคะจ้าเอ๋ กินอะไรคะไหน เรียกสิแอน แอนเรียกแอนยังแอน
เผ็ด เผ็ดกินด้วยไม่ได้
แอนมันเผ็ด มันเผ็ดลูกอ้ำอ้ำ
เย
บอกให้ฝากไว้ที่ชูเลย
ดีใจก็เลยอ่ะดีใจดีใจดีใจ
บอกให้ฝากไว้ที่ชูบอกว่าตังค์พี่ตาล
อ้าวไม่ได้ยิน
เออมันกินไม่ได้หรอกกับยาแอนน่ะ
ไอเนี้ย ไอเนี้ยกินนะอร่อยกว่านี้
อืม
ไอเนี้ย
เฮ้ยเอาพักไปทำไมอ่ะ
อืม
อะไรก็กิน
ผัดไอเนี้ยลาบปลาดุก
หุยมันเหม็นน่ะ
ไม่เหม็นหรอกลาบจะลาบ
กินกับแหนมเนืองอร่อยมาก
เออกินกับแหนมเนือง
เป็นเหม็นสาสา
เออเราไม่ได้กินแหนมเนืองกันนานเนาะ
ดูพักอันนี้ไหม
เด็ดจ้ะ
วันอะ
นู้นนู้นข้าวปอนนู้น
วันอะ
ทำ ทำกิมจิ
อือหือทำดันอ้อ
น้องน้อยกินป่ะ น้องน้อย
เอาไปเจ็ดเช็ดตัว
อะไรนี้อ๋อ
นั่งนี่
เอาไป
มันมาเขือมัน
มาลุงน้อย ก็จะโดนตรงนี้
เก็บไว้ให้เกดกินบ้างนะหนมอะ
ไปไหนอ่ะ ไปยังกินในนี้อยู่เลย
โอ้ยน้องเกดน้องเกด
ตบมือเลย
แต่มืออันดีใหญ่
น้ำลายต้องไหล
มีแค่นี้อ่ะ
น้ำลายไหลด้วย
น้ำลายไหล
น้องเกด เกดทำน้องเกดทำไมผิวอย่างนี้ เกดทำไมพี่ผิวอย่างนี้
เนื้อแน่นปักเลยนะ ใส่กว่านี้เดียว
ซื้อเคปร้านใครอะ
หนูกินหมดเลย มะเขือ หนูกินหมดเลย
อร่อยอืม
อร่อย แต่มันไม่ค่อยเละอะ
มันไม่ค่อยไร
มะเขือ ไม่ได้ต้มสุกมากนะ เดี๋ยวพี่พอกินหมดเลย
เมื่อเช้า มันนั่นนะตักได้10 ถุงพอดีก็เหลือเศษหน่อย ทำไมชุดนี้ได้น้อยก็ไม่รู้
อะไร
ลาย3 โล ไอ้นี้เปลือกมันเยอะไงเปลือกที่มันมีหอยยาซื้อไปเมื่อวานนี่กำแค่นี้ ตอนล้างอะ
พรุ่งนี้น้อยทำอะไรบ้าง
ต้มยำไก่ปลาราดพริกผัดเส้น
ผี
กินข้าวฝักทำไมไม่ค่ะ